ตึ๊บตึ๊บ ฮะ ปลาบ่ โอ้ย
ค่าทำไมค่าทำไม
ซื้อซอยซื้อซอย
เล่นะบอกราคาดีกว่า เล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 โลหนึ่งสิบขีดนะสี่สิบพัน
โอ้ยบริเล่แล้วกินใช่ไหมพี่น้องเลย
เอายังบ่ได้เนาะ
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
พาลูกไปแม่กินข้าวก่อน
กินข้าวกันเนาะ ข้าวอยู่เซโนเนาะ
ข้าวได้ยังตัดผมนั่นแหละเอาเดี๋ยวจะชื่อแม่มมาเลย
กินข้าว กินข้าวผัดบุลูกบ่ กินข้าวผัดกันเนาะโอ้โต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  แดดแก่แต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ โอ้ จะมันงามเนาะ โพดโพเข่า ลูกจันทร์เนี่ยพี่น้องเอ้ยงามดีบ่นี่เนาะแต่ก็ดีบ่ ได้แบบนี้ทุกให้เด้เนาะ พี่คักพี่น้องเอ้ย
มือข่อยนี่บ่
ฮะ
มือข่อยนะ
สีมือจะบ่
อ่า
โอ้ฮะโอ้คือเขียวแล้วตอนนี้
อุ้ย
เออ โอ้งามกว่าเนาะใส่หัวเนาะ อ๋อทุกพี่น้องเอ้ยเนาะ หาดูเรือจะติงเด้อ ไหลเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามากำลังสิพาน้องวินเนอร์เนาะ แม่น้องนิวไปตลาดพี่น้องเอ้ยเพื่อไปซื้อ หมากไม้หมากตอกเนาะกับข้าวกับน้ำมาทำบุญ ว่า เดือนเก้าดับพี่น้องเอ้ยเนาะแม่นประเพณีลาว เฮ็ดข้าว คุณข้าวประดับดินพี่น้องเอ้ย ออกไปหาซื้อเครื่องของก่อนบาดนี้ ใครเป็นเนอออกไปหา ตากแดดตากหน้าอีกบ่เนี่ย
แม่พี่เนอร์ก็
เออแม่แมมวินเนอร์บ่ แมมวินเนอร์บ่
เนอร์เบิดแล้ว
กินเก่งเลยพี่น้องวินเนอร์ ใหญ่แหงกินเก่งกว่าเก่าป่ะ
เก่งของบอกบอกอ้วนดิ
อ้วน
ว่าเนี่ย
เดี๋ยวเป็น
เก่งของอ้วนนี่เนอะ
เดี๋ยวแข็งแรงเลย มีหยัง
เอาเพิ่นไปหาตัดผมเลยผมเอาผมยาว อ่
หมักไหม้ชื่อเพื่อนป้าอะไรที่หมักไหม้เนาะ สื่อซอยป้าเชอเนาะ ที่เหยียบน้ำว่านจากเนาะ
อยากอะไร
เอ๊บเอ๊บ ฮะ ป้าบอก โอ้ย ปลาใหญ่บ่ลูกบ่ ปลาน้อยมีบ่ ปลาน้อยมีบ่ มียังนี่
กราบ
เป็ดบ่ ตลาดเลิกแล้วบ่ตลาด โอ้ยน้ำมันสอดเซโน่อีกบ่พี่ มันสอดเซโน่อีกบ่
บ่ได้บ่บ่ได้บ่ บ่ได้
ตลาด
ตลาด
เอ๊บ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  เชื่อขายเบิดแล้วบ่ปลาเชื่อนี่พี่น้องเอ้ย
ไม่
อืม ขายเบิดแล้วบ
เออขาย่เครื่องมื้อเช้านี่เพิ่นขายดีนะ
ขาย
ตลาดนี่นะ
เออ ขายกับบ่อยากออกไปนอกเนาะ
แม่
โอ
เอาตกแล้วตกแล้วตกแล้ว
้ เบิดแล้วบ่จักเนาะโอ้เบิดแล้วมาบ่ทันครับ
เบิดมาแล
มาบ่ทันครับโอ้
ววินเนอร์เอ้ยเบิดแล้ว
เรียบร้อย
เงินวินเนอร์ได้เบิดนะป้า
โอ้ยหันมาบ่เห็นรถซ้ำรถ
โอ้ยจ้าเลยอะไร
มาเด้อนี่มาเห็น
คนบ่เห็นรถ
อืม
เสียงรถตุ้มๆอยู่กับเต้
อืม เบิดช่ำวินโอ้ไปไปไปตลาดไปเบิดแหละ
ลงมาลงมา
โอ้ย
ไปลูกไป
อ่าเบิ่งเด้อนะอยู่นะกิน
อืม
เรียบร้อยแล้วฮะ
ก็มาหันมาไป
อ่าบ่เห็นแล้ว อ่าวินเนอร์มึงเนี่ยชิมชิม
อืม นี่ ชิมก่อนบ่
มาชิมก็ยังชื่อว่า
ชิมก่อนจังชื่อ
ชิมก่อนจึงซื้อเนาะ
ชิมแล้วเมื่อเลยวิน
อืม
เฮ้ยยำมึง
ไงวินหมักยังวินนี่นะ
ชิมชิมเถอะว่ะ
ฮะมาป้ามาป้าแจกบ่ ฮะ
แจกวินแจก
ป้าแจกไอ้น่ะ
มาแจกว้า
เอาเพื่อนว่าเออเจ้านี่แจกว่าเออแจกว่ะโลนึงเท่าไรโลนึงแถมโลนึงเหรอว่าโลเหรอ
<laughs>
ไอ้เซล
โอ้หอดดู
เลยสบายดีเด้
ขายใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อสบายดี
หอดดูขายใหม่อีกแล้ว คั่วแป๊บเดียวเนาะคั่วขายไปบางหันนี่ขายอีกแหละ
เมื่อแล้วแน่ออเดอร์แล้วนะแม่
คือว่าข้าเดียวเนาะ
อ่า
ออเดอร์แล้วเต็มอยู่ฮะ
คือว่าข้าเดียว
อืม
คนคนไทยละ ไปเปิดก็จะเอาเรื่องกินไงดัง
เบอร์ตัวนี้บอกบอกไม่เบอร์ตัวนี้บอกว่าคุณได้เนาะโอ้ยยัง
พอได้ขายอยู่เนาะ
ตู้ยังอยู่
อืม
เออคอยไปตู้ครับ ได้ยังพักก็ได้ยังไปตลาดนัดมาบ่
พอสิไปตลาด
แม่ ไปหาวินเนอร์ไปซื้อนมกันเหรอ
เออไปตลาดไงผู้
เออ
อืม
เอ้าผู้บอกว่าพ่อกันจากอะไรเชื่อ
พอได้ออกไปพร้อมแล้วเพื่อไปตัดผมตัดหยังเพิ่น
มันจะไปชวนตัวเพื่อได้
บอสิพาเพิ่นไปตัดผมยันหมู่บ่อยากทา
เอ้าคือบอกนะมาส่งของไผ่สารอ่ะไปเลย
เอาประตู
ขายโลได้องุ่นนี่
เลยสี่สิบสี่สิบอะไรซื้อซอยซื้อซอย
โลโลละสี่
ขายโลอะไรโล
ไหม
โลละสี่สิบพันเนาะมัก
ละสิบขีด
ไม่ก่อยสีกล้าโอ้ยบ่มันเนาะ
มัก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 แอปเปิ้ลหน่อยเนาะ
กล้า
โลเท่าไหร่อันนี้
เจ้าไม่กล้าดิ
สี่สิบคือกัน
อืม
เอาคนกันได้เปล่า
โดย ผลกัน
ปนกันบ่ พอบ่
จากกระตาแล้วนะค่ะ
อืม
เบิ่ง
ไปไปเก็บ
เจ้าตาพวก
ไปเก็บไปเก็บเออมาให้มันซ้ำน่ะกันเลือกออก
ชื่อซอยป้าอุด อุดหนุนซอยป้าพี่น้องเอ้ย
ไปเบิ่งไปแล้ว
นนนนนนน
นุนซอยป้าเซ่ก่อน ดูแล้วบ่ต้องหิวเข้ามามาเพิ่นเอามา
บอกป้าเตอร์ว่าโอ้ยอันว่า เอาเมื่อเอาไม่เมื่อฝนกับฝนตกว่ะลูกค้าก็ออกไปซื้อตลาดใหญ่ไม่ได้เลยเบิ่งแย่งกันเด้อพูรตาพูรตา
จังหวะดิ
ไปบอกว่าเบิ่งแย่ง
อุดหนุนกันเด้อที่เฮ้ย
เออ
อุดหนุนกันเด้อพูรตาเด้อว่ะ
อืม
ป้าโลเท่าไหร่น่ะคือกันเบิดบ่
ตัวนี้สี่สิบห้า
ตัวนี้
เอาไปสิว่าหาที่ผลเก่งใจเจ้า
โอ้ย เขาซื้ออยู่ตลาดนั้นโลอันเสียสิบนึง
เออเราไปตลาดใหญ่นะโอ้ยเอา
อืม
บอกเขาไม่ได้ไป
ไก่นะบริต้องให้ยูนลงให้หน้าเลย
พาวินเนอร์ไปตัดผมอยู่นี่นะ
<laughs>
อยู่ใช่นะ
อยู่แถวใกล้แถวนี้นะขนาดตัดผมกันอย่างแถว นี่แหละ นี่มงนี่หมานนะมันนี่แหละ มีอย่างอีกในโลสี่สิบห้านะ
เดี๋ยวไปไป
อย่างเดียวนี่บ่สี่สิบห้า
เอ๊ะนี่ได้เนี่ยบังคับจะบอกว่า
อ๋อแต่
พับนี่แซ่บแล้วพับ
เงินทองไหลมาเทมา
อืม
อันนี้นะ
ลูกหมากมงคล
อ่าเอาเอาเมาเบิดนี้เอา
อันนี้นะบ่
เห็นบ่เพิ่นไหวเพิ่นหยังเนาะ เออเพิ่นไหวเพิ่นยังเพิ่นเอาอันนี้
เออเอา กินก็แซ่บแล้วนี่
อืมที่มึงแม่นะเคาน์เตอร์มีสองหน่วย
อ่า
สาม โลครึ่ง
มางุนได้จ้ะ
เอาสองโลแล้วนะเคาน์เตอร์ไหนคนแล้ว
มางุนฝากเราไว้ซื้อแล้วฝากเราไว้ยันเบิด
เอาน้ำมันนี่ได้ใส่เลย
เด้ไว้ตู้นะ
มา
เนาะน้ำมันนี่ได้ใส่วะ
น่ะ
เผื่อมานเบิดอ่ะ
หลายอย่างเนาะ
ตู้ก็ย่างเลย
ประมาณเบิดเบิดแค่นี้เลย
เบิดไพ่สิเป่ามีแต่ไปส่งของเธอพร้อมกันนั่นแหละ
สิ
เออ
อันนี้นะบ่วันนี้ไปขึ้นมาขายอ่ะนะ
แต่แม่นเจ้าไปแม่นอะไรจักได้จังหวะคือจะม้อยอยู่
สิ
อืม
ผมบอกว่าถามเขาอะ
อ่า
บ่คันนั่นกะสัมภาน้องวินไปตัดผมไปสิเผาให้อยู่ดอกพอได้นั่งกินเนาะ
บ่ไปตัดรอชาวินเลย
อืม
ไปรอนะ
พอได้พอได้นั่งกินนะ
ฮะ
พอได้นั่งกินกล้องเพิ่นก็บ่มีบ่
เออเนาะโอ้
อืม
ตายรูปอ่ะ
พอได้ซิมได้หยังอิ่มหนึงพู้นแหละ
เอาเอาพี่น้อง
บ่ได้เจ้าก็เบิ่งเอาเด้อไปอาบน้ำน้องเชื่อก็เด้อ
โดยโดย
จะได้อย่างก็จับเอาเด้อ
จับโอ้ยเต็ม
เราบ่ได้มี
แห้งคัก
ที่เต็ม
เราบ่ได้มี
แบบนี้นะ
เต็มที่ใส่แม่น้องนิ้วเต็มที่
กล้องเลย เราบ่ได้มีกล้องนะ
แห้งคักแบบนี้นะ
อืม
ไปอาบน้ำน้องเชื่อก็ยังบ่มาออกมาอยู่นี่เฮ็ดเอาเองมา
แห้งคัก แห้งมัมขอแท้จากแบบนี้นะ
ล้างเอาเองรถ
อืม
เอาจากโลกเลย
เอาเอาสมพอแล้วเมื่อกินน้ำเมื่อเสร็จมาทานน้ำ
กินน้ำทานน้ำ
<laughs> กินน้ำทานน้ำ
แนวแล้วเนาะ
อืม
ป้านี่
ยังหมดโลอีกหน่อยนึง
ยังบ่ตัวนี้ค่ะ
อืม
อีกหน่อยหนึ่งบอก
อีกหน่อยนึง
อีกหน่วยหนึ่ง
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางพี่น้องเอ้ยเนาะไปตลาดตะลี่เด้อพี่น้องเด้อ พา แม่น้องนิวเพิ่นไปหาซื้อ เครื่องของเนาะมาใส่บาตรจาดน้ำทำบุญทำทานเนาะอยู่วัดจูว่าพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นประเพณีลาวเดือนเก้าดับเนาะบุญห่อเขาประดับดินพี่น้องเอ้ย ยามกลางคืนเนาะสองสามโมงเช้าก็แม่นเอาผ้าขาวผ้าน้ำลงวัดลงว่า คือปีแต่ก่อนๆที่ผ่านมาพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปให้ทาง วัดทางบ้านเนาะอุทิศส่วนบุญกุศลเนาะทางเจ้ากรรมและนายเวรเนาะหรือว่าทาง อ่าญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วพ่อแม่เนาะพี่น้องเอ้ย เออ เอาสาพี่น้องเนาะจังไดก็ คือสิแม่นฝั่งไทยก็สิคือกันอยู่พี่น้องเนาะอยู่ทางภาคอีสานพี่น้องเนาะประเพณีเดียวกันนั่นล่ะเนาะ เออ ก็สิพาแม่น้องนิวไปซื้อนมซื้อหยังให้น้องวินเนอร์เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ
ฮะ
ได้ได้หนึ่งทอดขีดยามัน
โอ้ยพอดีนะ
ไปเดี๋ยวเดินทางไปนำกันพี่น้อง
เออ ขอบใจขอบใจ
จ้า
กินจูบ่เนาะ
ขายผลไม้เป็นไหมค่ะเนาะ
กินจูคือสิเนื้อ
ขายยังขายยัง
ไปแม่ไปว่าอะไรคะ
ข้ามาไหมข้ามาไหม
ซื้อซอยซื้อซอย
เล่นะบอกราคาดีกว่า
เลเดอร์เลเดอร์โลหนึ่งสิบขีดนะสี่สิบพัน
โอ้บริเล่แล้วนี่เนาะ
โอ้ยน้ำเงินนั่นแหละค่ะ
เออ
มันเอาแมนเล่ได้นี่
วิธีการขายของเพิ่นได้นี่เนาะ
มามามาเลยบ่เด้เพิ่น
เออ
บางคนก็งุ้มก็เอาเอาชื่อได้
บอก เออ
อ่า
เอามาได้มาเล่ดิ
พอเราจะให้ลูกค้า รูมรูมมาเนาะ ลูกค้าบอกเข้าใจเรามาเบิ้งบาทนี่เนาะ
พูดทั้งนี้ยศจังเลย
<laughs>
บ่ไหวบ่ไหว
ว่าเล่มันเต็มโลกมาได้แหละ
งาน
ว่าโล
โลนึงละ
โลนึงละสิบสองขีด
สิบสองว่า
โลนึงสิบสองยังบ่ฮอด
สิบสองบ่เฮ้ย
สิบขีดนะบ้า
สาธุเจ้าอย่าให้เฮางง
ค่ะคอยทยอยมาซื้อซอยพี่น้องเลยเนาะ
เพิ่นกำลังเล่ติ
เอาคนกำลังเล่กับสิบสองขีดแต่คนขายสิบก็
ให้เพิ่น
อืม
ไปมาหายังน่ะข้างหลังอ่ะ
หาเบิ่ง
อืม
เอออีกมากนึง
เนาะถ้าที่สองขีดดีๆทำแล้วว่าไม่เหวย
ชมชมพอดีเลยเอาเพิ่มอีกอีกหนึ่งห้า
สองพันชมอีกหน่อยนึงบ่นี่นะตื้มแล้วนี่กะ ตื้มแล้วเป็นไหมค่ะ
ตายได้บัดนี้น่ะ
ลูกพนักสิพัน
ตายแล้วตัดใจไว้
อืม
นี่มันนำหาพันดิ
นี่คนเอาหาพัน
เอาไม่แต่มัน
เออก็เราจะออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
นี่
ไก่สิเบิดเลยเด้บาทนี่เนาะซื้อซอยแหน่ซื้อซอยแหน่
เด้เด้เด้
วิน วินนี่นะวินนะ
<laughs>
เด้เด้เด้
เอาอันนี้นะ
อืม
ไปมันสิบขีดแม่สี่สิบพันนี่
สิบขีดสี่สิบพัน
อ่า อากาศตอนเช้าแดดแต่เช้าเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่าพาลูกออกตลาดสับบาทเนี่ย แดดแก่แต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อทางฝั่งไทยกทมก็ว่าคอมเมนต์มาส่งมาว่าโอ้แดดคือกันว่าซั่นเนาะกทมแดดแต่เช้าแดดแก่ ไป
ไปเอาขี่ตัวนี้ดูละขี่ตัวนี้ขี่ตัวนี้ไปก็ได้ป่ะเด้อ
ช่างลงช่างลม
เฮ้ยบขี่ตัวนี้นะ
โอเค
วิน วินเนอร์ไม่อยากขี่ตัวนี้
บอกเป็นยังลูก
ไปเชื่อไปเฮียนตัวนั้นน่ะ
เออ
เจ้าไม่อยากขี่ตัวนี้เจ้าจะขี่ตัวไหนวิน
อืม
เจ้าเจ้าท่านได้อยู่
ไปเชื่อไปเฮียนตัวนั้นน่ะ
ข้างกั้งข้างจ้อง
ไม่อยากขี่
เอ้ยพี่น้องไงเนาะ เออ ไปไปไปตลาดก่อนนะป้าเด้อ ตัวเฝ้ามองเชอคนไปเวียกเลยพอน้องเชอไปเวียกเลยพี่น้องกันเนาะ สิไปผัด อ่านานมา
เดี๋ยวเราเผื่อเพิ่นเออนานมากว่ะ
ถ้าผัดไปใกล้เนี่ยมาไว อ่าซื้อนุ่มซื้อหยัง
ไปซื้อนมก่อนฟังไหนป้าบอกนะด้วยค่ะ
โอ้ย โอ้ยสิลูก
แพ้เย็นๆมาค่ะ ซื้อแพ้เย็นๆมาฝากค่ะนี่ ไปไป ได้เออลูกข่อยขี่รถ้น้ำเออเชื่อ
มาแล ว กินไอเชอร์บ่ลูกว่า โอ้ยกินรถน้ำไอเชอร์ไอเชอร์ไปเฮียนลูกล่ะ
ไอเชื่อเราไปเฮียนเราไปของเฮียน
บัดบัด บัดจะไปเฮียนน่ะจังไปน้ำไปน้ำพันนะลูกเนาะ
เดี๋ยวเรานำไปแล้วลูกเนาะ
นี่ฮะนำไปกับท่านนี่นี่
ไปสูบรถกันเด้อเด้อ
นี่
ไปสูบตีรถกันเด้อ
เออฮะนำไปกับท่านลูกเอ้ย นี่ฮะนำไปไก่กับท่าน เนาะ
เปิดกันยาวก็บ่ใส่เนอะ หาลูกมาใส่เด้น่ะมาใส่
อ่ะ
ไปเด้บัด
ไปตลาด
เอาไปซื้อนมเพิ่นก่อน
เออ
ไปซื้อนม
ไปซื้อนม
นี่ก็ว่าสิไปสวรรค์ไป
เออ
เยี่ยมแม่เฒ่า
เออ
อยู่โรงหมอ
ใช่น่ะ
อ่ะ
น้องแม่เพิ่นเด้
พูดบ่พูดพูดบ่
เออ
อยู่สวรรค์พู้น
เออ
อยู่บ้านบ่ไผแหล้วไปแต่คืนวานนี่
อืม
เออ
ไปซื้อเครื่องซื้อของให้คนก่อน
บ่ได้ไป เยี่ยมเพิ่น
ซื้อข้าวกับน้ำไม่กระต้ม
อันนี้ก็สิไปแล้วก็สิซื้อมาเลยแล้วไป
เออ
เออ
บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้ซื้อหยัง
แม่นั่นเนาะ
แม่นแล้วไป
ถ้าลูกออกไปซื้อนมก่อนไปไป
ไปวินเนอร์ไป เย่ตามตามไปเสือไปเฮ้ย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  อู้
โอ้
ทันอยู่บ่เชอดิบ่ทันแล้ว
โอ้
รถอีเฒ่าห้างบ่ทันดอกเนาะ
ทันเจอแล้วใครแต่ว่ามันแห้ง
ทันคือเก่าเฮาไปเฮาไปทันอยู่โรงเรียนเนาะเนาะวินเอา
อ๋ออ๋ออ๋อ
คือคือมาทางนี้เนาะบ้านกล้องก็ได้พี่น้องเอ้ย หันสิปากอยู่คอ โอ้ย
เติมเติม
โอ้ บัวมาหาป้อน่ะ บัวมาหาป้อ โอ้ยตกใจเบิดเนาะ
ต้องห่วงหรอก
บ่ต้องห่วงว่าโอ้ยทางทองเออผมมีแน่นอน สูบตีนรถให้แน่
ไปอันพาคนไปซื้อนมกัน
ตีนได้
ตีนหลังนี่
ออกไปซื้อนมกันบัดซื้อนมซื้อที่หมูไว้ตู้เห็ดกระตก
ตีนข้างนี่ อืม ตลาด อ่าวินเนอร์ วินเนอร์ไปใช้ ไฮเชอร์ป่ะ
เอ้ยจ้ะ
ถ้าได้เชอร์อยู่บ่นี่
เอ้ยเด้อ
เด้อเด้อ ไปตลาดเด้อ ตลาดตลาด
ตลาด
เอาวินเห็นรับได้เลย
ว้า
ข้าวยังไม่ได้กินใช่ไหมพี่น้องเลย ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
พาไปแวะกินข้าวก่อน
กินข้าวกันเนาะข้าวอยู่เซโนเนาะ
ข้าวได้จังตัดผมนั่นแหละเนาะเดี๋ยวจะจิ้มแมมมาเลย
กินข้าว กินข้าวผัดบุลูกบ่ กินข้าวผัดกันเนาะโอ้โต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  แดดแก่แต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อวันนี้เด้อ
แดดเนาะบดบุญแดดแดดยางแดดลายเพื่อของเรา
อ่า ฮะ
นี่ปลานะ
ปลาวะ
เออประเทศน้ำ เห็นน้ำแล้วมีปลาด้วย
อืม เห็นหน้ามีปลาหรอบ่ลูก
น้ำมีปลาเลย
อึบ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  เดินทางทางมือบุญนี่ขอย่านฝนตกแน่เนาะ
เนาะ
เพราะว่าทุกปีเลย
แม่เห็นบ่ปีกายนี่ก็ห่อห่อข้าวเจ้เนาะที่ว่าอันป่าลงก่อนลายแต่จากเมื่อมันคืออยู่เนาะเนาะ
อ่า ปลาลงตอนพอดีเลยทุกปีโตไปเด้อ
เออไปเด้อเด้อ
<laughs> เละแล้วเนาะ
ไอ้ตู้เลยเนาะ
โอ้ ยมันไงมันอ้วนเนาะ
ไอ้ตู้ไอ้ตู้ ไอ้สร้างไอ้ตู้เลยเนาะ
เออ
โตอ้วนบ่ เออโตเห็นแล้วโตเลย โตเอะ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  เออเอะ
ฮ้อนบ่ลูกฮ้อนแดดจะบ่ลูก ฮะ
ฮ้อนบ่ บ่ฮ้อนปานใดเนาะ
อดเอาแล้วลูกเด้อ อดเอาแล้วลูกเด้อ
บ่ฮ้อนปานใดนี่จ้ะ ตาบ่เออทีมตา
อดเอาลูกเด้ออีกบ่โดนนะลูกเด้อพอสิพาขี่รถใหญ่เด้อ
เฮ้ย
เห็นบ่
เฮ้ย
พอจะเก็บเงินตั้งใจเก็บเงินเด้อลูกเด้อ
โดยบ่พอ โดย เอาว่าถึงถึงถึงด้วยเชื่อบ่
ฮะ
ลิงกระตาเพิ่นว่า
ขี้ดินเข้าตาบ่ลูกบ่โอ้ย ขี้ดินเข้าตาลูกข่อย ไปสู้ๆพี่น้องเอ้ยเนาะก็ อดทนเอาเนาะวุ้นก็ได้อดออมอดกั้น อ่ากว่าสิได้ก้อนค่ำซั่นเนาะ
โอ้ย เราเราเนี่ยเอาเนาะ
ก็อดเก่าเยินจะได้ท่อนค่ำเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าเนาะ เอาก็อดเอาล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอดออม พอพรพรหน่อย มันก็สิได้หลายเองมัน อีกบ่โดนแล้ววันนี้ก็จะได้ขี่รถใหญ่แล้ว
จบแล้ว
อึบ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  ไปพี่น้องเอ้ยเดินทางมาทำกันเด้อพี่น้องเด้อมันจะออกตลาดตะลี่เนาะ พาพี่พาน้อง อ่ารอชม
หน้าตาเด้อเด้อ
อาตาแล้วบ่ รอชมกลางแดดฮึบ
ตาตา อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ย
อาตาบ่
หน้าตา
ย่านขี้ฝุ่นบ่ลูกบ่ ฝุ่นเข้าตาบ่
โอ้ย หน้าตา
หืม ย่านขี้ฝุ่นเข้าตาวินบ่ <laughs> หลับเลยนะ
อึ๊บอึ๊บ
ไปโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะขออนุญาตขับรถขับล่างก่อนพี่น้องขับรถมือเดียวทำได้ก็ได้
เลย
อ่า ลำลาพี่ลาน้องลาป้าลาลุงแมนอันในทางเปื้อนแต่มันแดดนี่แหละ
ไอ้แต่มันมันเพื่อนเนาะ
ไปไปเนาะ โอ้ยเฮ็ดทีไรเดอร์หัวบ่เข้าได้ ไปสาพี่น้องเอ้ยลาพี่น้องวินเนอร์บ๊ายบาย
บายลูกหลานบายบายบายลูกแม่
บา
บายสบายดีสบายดีโอ้ยสบายดีเด้อ้ป้าลุงี
ย โอ สบายด ภาษาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะลำลาพี่น้องเพียงสำนี้ก่อน
หญ้าเออหญ้าหลายเนาะลูกเนาะ
พบพบกันในคลิปหน้าเด้อขอบคุณขอบคุณขอบคุณขอบใจ อ่าพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
ก็
ค่ะพี่น้องเอ้ยเนาะที่เข้ามามาชมพี่น้องเอ้ย
หญ้าเนาะ
สำหรับคลิปนี้ลาแล้วสบายดีกันเบิดทุกคนเด้
ก้า ก้า
อ